บริการนะคะจาก O14 จากข้อเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กระบวนงานอื่นๆเนี่ยนะคะอย่างน้อย อีก2งานบริการมันรวมแล้วต้องเท่าไหร่คะ
สามงานบริการขึ้นไปใช่ค่ะ
คราวนี้ต้อง 3 นะคะอันนี้ต้อง3นะคะแล้วก็ต้องไปเผยแพร่นะคะใน อำเภอ .com ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในส่วนนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเผยแพร่นั้นเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างไปดูในไกด์ไลน์นะคะ สำหรับทีมงานนะคะก็ได้พัฒนา ระบบออกมานะคะซึ่งก็จะมีตัว เรื่องของตัวการยื่นคำร้องขอใบ อนุญาตโรงแรมใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ O14 ไหมคะ เดี๋ยวนะเรากลับไปดู ว่ามัน
O13
โอทันโทษค่ะตรงหรือเปล่า นะคะนี้คือเป็น tracking ใช่ไหมคะเลือกหนึ่งกระบวนงานใช่ไหมคะใน O14 ใน O14 เมื่อ
ขอใบอนุญาตโรงแรม O14
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคืออันนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือ1เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเวลาเรานับนะคะแล้วก็งานอื่นๆอีก2ถูกไหมคะ นะคะท่านก็จะมีเมื่อสักครู่จะเป็นเรื่องของการขออนุญาตโรงแรมใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวในการวางลิงก์ระบบใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีงานในส่วนอื่นๆใช่ไหมคะคือเรื่องของติดตามสถานะการขอสัญชาติ เรื่องของตัวคำร้องขอใบขออนุญาตนะคะสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมนะคะที่ไม่เป็นโรงแรม และติดตามสถานะนะคะคำร้องขอใบอนุญาตสมาคมใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของการจัดให้มีการเรียอะไรใช่ไหมคะและติดตามสถานะ ขอใบอนุญาตมูลนิธิใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องงานย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์นะคะก็ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ แล้วก็มีส่วนราชการอื่นด้วยนั่นก็คือของเกษตรอำเภอใช่ไหมคะเรื่องของระบบข้อมูลเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัตินะคะด้านพืชนะคะ ก็มีหลายกระบวนงานเลยมากกว่า3นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับปี67นี้นะคะ มาดูข้อควรระวัง